สบายดีสบายดีมาทุกคนเมื่อานี้อยู่กับราที่ช่องน้องรจนาลองศาสตร์อีกแล้วเนาะทุกคนเมื่อวนี้กลับมาเจอกันตอนหวัวแรงๆเนาะทุกคนตอนนี้น้องรถมาอยู่ที่ในบ้านเนาะตอนนี้กําลังมาเืินตู้คับเนาะหรือว่าเาืินคุณตาคับนั่นเองนะคะคือยุงตาคับเพื่อน,นั่น ได้บอกน้องรถว่าบอกแม่ลูกเด้อว่าซื้อมักแตงมาให้อันพ่อได้พออยากกินตามักแตงเพื่อนวาน่ะน้องรดก็เลยว่าไปตลาดเมื่อวานนี้ก็เลยว่าซื้อมาเลยแต่ยังพันมีเวลามาให้เพื่อนเนาะมื่อนี้น้องรดก็เลยว่าเข้ามาในบ้านกับน้องลี่เนาะกาลังจะมาเหื่อนพอตูครับตอนนี้ก็มาอยู่หน้าบ้านเราแล้วนอะบนหัวเราจะอยู่หรือบ่เนาะซื้อมาให้โลนึงเนาะเพราะว่าเราว่าอยากกินตามักแตงน้องรดก็เลยว่าไปซื้อมาอยู่แต่ตลาดเนาะ ของลีกะอย่างยูพูนมันไม่น้อยบัวหัวทางนี้จะเข้าได้ไหมเนี่ยวูบวงวงตัวรับนี่ซุกไล่เดีนี่นะเดี๋ยวเราจะไปหาตัวรับก่อนอุ้ยอุยเข้าได้บ่อนอ่อนี่อึบอึบได้อยู่ได้อยู่คือลุงตาเพื่อนคุณตาเนาะบัวเป็นลุงตาอุ้ยอุยลุง พตุ๊กขับท่านท่านยากินอ่ะจำมะแต่งพันว่านะให้อันลูกไปซื้อให้พ่อแน่พันว่านะพ่อะที่เอาเงินให้น้องรถก็เลยว่าเอ้ยลูกไปยังเดี๋ยวอันเอามามื้อหน้าซื้อมาให้เด้อเลยว่าจังซี่เนาะมื้อนี้น้องรถก็เลยว่าหากระไปอันหากระไปตัดรักเมื่อกพรมาก็เลยว่าเลยเอามาให้เราเนาะยูยูวะเฮ็ดอันเดอร์อหรอโอ้นี่มันต้นนะเดี๋ยวนี้นะตุ๊กรับ นี่น่ะยญาวะต้นนั้น,ะน,นเด้อดคุณผักโขมอะไรเป็นกลิ่นวะเออโอ้ดอกไม้อันนี้งามดลนี่นะ่ออะบุรีพิบูกเนะาะน,น,นี่นะ่ะดอกไม้อันนี้นะ่ะอันนี้เป็นดอกไม้วะ่ะ เนี่นะโมเมนอันเดอร์อันนี้นะนี่ดิปุกพี่เอปอเปรอันเดอร์อันนี้พี่เคปครบแล้วเอาไปเห็ดยาสิวะเออเขาบอกเราไปปลูกเนาะเขาบอกเราไปปลูกเนาะไรกาวเออกินข้าวแรงแล้ววะเออกินแล้วอืมเขใช่เพราะเราแปบน้ำอืมอร่อยมันหอนในเนี่ยเนี่ยโอ้หอนแห้งน้องลี่มาแล้วเนาะเอาอันนี้ <laughs> นี่นาะทุกคนมักแต่งโลหนึ่งนะคะที่ซื้อมาให้คุณตาครับเจ้าว่าเจ้าอันบอกให้ซื้อมักแต่งมาให้เฮ็นดีเอาก็เลยว่าซื้อมักแต่งมาให้เจ้าแต่งโโล,โลหนึ่งหอมาเทาอ่าใบอันนี้นะม้เออไปเห็ดอันข้าวสัางขยะกินเนาะเพราะว่าเพื่อนอาอนข้ากล้ามมาให้นี่เด้อ มะแตงโลนึงเออโลนึ่งไวอ่ะเออเอาโลดเขาเอามันนันหั่นไก่หั่นกับเอามันกับเชื่อมมาฮ้่โอ้อืมอันนี้เอาคมลุกๆเยอเอามาแลกมังม่วงละบ่เนี่ยนะเออเอาเบิ้งหน่อยยี่หังนั่นนะสุกไร่ไร่เอาไม้หยาบไหมเอาแม่นก่อนนี่ เอาตัวอันมีกระสซาะอ้น,นี่<ะ>กระสซาะน้อยพอแ,แล้วมันตกแต่งเหมืนบดด้ามีนมาวะเพราะม,มันบเว้นหุ้มอย่างไรค้ำหนึ่งแม่นเส้มันกระสซาะมันตกแล้วมันหนุ่มแล้วปุ๊บแแซ่บตอนนี้เฮาเอา,เอามักแต่งมาให้ลุงตาครับแล้วเฮากะคุณตา เ่าก็มาเมทมองม่วงเลยเนาะส่วนนี้มวงม่วงสุดพุ่น่าหน่อยไปยู่ทังพุ่นแม่เอาไม้ไปยู่ทางนั้นทางนี้มันยึกมืดแล้วมันไม่ยึเข้นมา้าหมาค้ำโพดมาคํำโพดเนาะทุกคนก็เลยว่าอยากมืดแน่ละเฮาไปคุดอันไปตัดลักหัวมาแล้วเขาก็ไม่เห็ดเวียยเพือนเดินเข้าแล้วเขาก็จึงมา นี่ส่วงนี้มักม่วงของลุงตาครับเป็ดลายลายเฮ้ยใบไม้ตกอะบอกให้เป็นรดนจากใบเลยมันโพด ตัวกระกะกูอัดข้นพวกมันเคลื่อนอเสร็จแล้วเสร็แล้วอเข้มมากเข<อ>้มเราไปนั่งกินดูสิดจ้ะวะเออกินนำกันเมื่อสุขคนนะไปฮัน ไปเหินคำให้นี่เออออกเลยดิออเอเออมันว่าโค้กเนื้อยู่ว่าเชี่ยนกเตียก็ไม่ได้ชี่ยอะไรอือโอ้ันเนื้อไปไรก่อนอเสียแล้ไปอ่ไ้แล้วก็บอกไปมันไปยากดไปยากดเอ้ามาดูเาง เอาไว้ไปซื้อกาแฟกินเอาห้าเาแมดตั้งเอาให้ไปซื้อกาแฟกินลุนแล้อย่านี้นะอากินนี่นะยาเดียกินกระเพาะกระเพาะนี่ทำมาเน่อยทุกคนตอนนี้เ้ากันี้ไปนั่งงัน กินบังม่วงจักหน่อยอู้วจิจิ๊บจิ๊บว้วมึงกินตัวเพลง, <c oughs> ปงไปทุกคนเดียวเฮาไปเดี๋ยวเฮาจะกลับไปนั่งกินด้วยเคีวแม่น้ำสาดนิดนึงแล้วเฮาก็จะกลับนะทุกคนว <c oughs> ันนี้เฮาไปเรียกมาข้ามนะเฮามาเอามักแตงมาให้ลุงตาขับแล้วเฮาก็จะกลับแล้วเนาะเดี๋ยวเฮากลับกันเด้อ <c oughs> เออ หมกงวงยูเขอือนคุณตาครับไลายลาย่เนาะทุกคนแล้วก็สุกสุปตลอดปีนี้ของน้องรถบปเป็นเนาะเนี่ตตน์นี้เดียวละนี่นาตา,าตดีจงควรเนี่ยสาวก็ได้ดีเท่เต่าแกงแห้งคืออันไหน ที่มีมะพร้าวมะเขือนะได้ค่ะลองทอดดูอันเลือกมางามๆไปให้แม่กินอันเดียวกันกับของใสยผั่ของลูกนี้เปน็น,นอง,นองหอาแซ่บกว่าสุดกันขอมกรากทียมก็มีหน้าเแม่อนหน่อหน่อยแบบทั้งมันตกะขี้ดินลมันน,นุ่มตกะขี้ดินกินบปแซ่บเลยค่ะว่า ลายมากลูกต้องกินของไม่ดีนี่หน่่ยนันดิหน่วยใหญ่ดิกินทุกคนบมะฮ่วมันมักม่วงเอียงเนาะมันแบบมันหน่วยง่ายๆมันหน่วยแบบตอนมันอันนี้มันดิบแล้วมันส้มซ้มแต่ว่ามันสุกมันหว่านเนาะมันบม่ได้เละได้เนื้อมันนะเมนมันเป็นแบบแน่นๆแซ่บๆบะเขือมัะม่วงก็จะเอามาคายนเาทุกคนมัะม่วงนี่ดูว่ามาเลื่อนที่มะฮัวกันสดนจากต้นเลยอันยัง ปลอกสาริุยใส่ปุยใส่ยันเลยมันเป็นต้นยายใ่แบบปลูกเั็นสปีสอปีตั้งแต่มาตั้งบ้านอยู่นเมีเยใช้รใให้เป็นเนืดอปุนขายอะสิปีสัปีเพราะป็นต้นใหญ่สิของน้อว่าท่านใหญ่ขมูบ้านทีเนี้ยตรงนี้เป็นต้นบางอนเงี้ ลแล้วกนนินเบื่อแล้วบุคาประหายจัลวดมักม่งอีสุดเท้งกับบคคาต้องแบบทำเพิ่มคนะือห้องเห่าอันว่าจะเรื่องกลาแซบบัตทองคืนบริสุทธิเหาอ เมนรับเมื่อคืนเนาะอของฮาวหันละกซุกไม่เดียวนึงกากินไดอือันนี้มันอย่างบุสุกค่ะของฮาวาถ้าเรื่องแล็นคนม่เดียวนาแคบถ้าซุกใกล้กับคัดเ่อบก็คือซีเมนอย่างพลา แต่ว่าทายทันพื้นมานนาะเบิ่งต้นคือกันกันน้ำล่ะขค้ข้าวก็นย่างป่านขีน<า>ข้าวกาอา็อย่าินแต่ไข,ข่หน้าท<า>ีจะเป็นไข่เดียวมนะิ ไปจากข้ามแล้วนะนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงพ่อลาน่าจะประมาณเจ็ดโมงนวตอนนี้เพราะว่าเอาไปเป็นช่วยพ่อตัดฟืนแล้วเขาล็ได้เทียงเทินั้ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้ว ทุกแฟนเรื่องจะปพัฒนาดานมันทึกเด็ดมันซีซุกไวเรื่องไว รถกับน้องรี่มาแต่อันตู้ขับแล้วเนาะเพราะว่าเอาอันมาแต่งไม่ให้เพื่อนแล้วกะตอนนี้กะได้กลับมาแล้วหลังจากที่เอามาแตงมให้เพื่อนเหาก,ก็ได้แมนมากแมนมกัมกม่วงกินเนาะเพื่อนการเอาให้ไล่ไลเนาะประมาณทรงซ้ำดูเลยเนาะมองรถก็เลยว่าเอาเงินให้เพื่อนซืคันเพื่อนบ่าวเป็น่าเอาให้กินซื้อเอาไปซื้อซื้อ,อ,อยาเนาะเพราะว่าเพ,าพื่อนไปซื้อยา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์สองน้องรุจนาน้องสาระกะสองลี่สองดาวน้องสารนำเด้อเนาะทุกคนส่วนนี้กายังอยู่ที่ล่องสารคือเก่าเนาะเพราะว่าช่วงโควิดเนาะได้มาอยู่บ้านบัณได้กลับเปลี่ยนเธอเด้อเพราะว่าเพิ่อนยังบัณได้เปิดคิวรถเนาะก็เลยว่ายังบัณได้กลับได้เนาะกังเดรกฝากสองเฮาสองคนในน้องเลยเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนสวัสดีคตอนนี้ ลูกาน้องลี่ได้กลับมาแต่ในบ้านที่เหือนุนคุณนุงตาแล้วเนาะตาคุณตาครับเนาะได้กลับมาที่เหือนตอนนี้ตาแต้งกินอย่างเรียลๆลกาบันผืนแรียลๆเนาะตอนนี้ตากลับมาตัวนี้น้องรถกับน้องลี่ได้กลับมาแล้วเนาะทุกคนไปเอามาแต่งไปให้ลุงครับทุกครับลวกาได้กลับมาแล้วแล้วก็ไปนั่งกินมังม่วงเพื่อนเนาะที่เหงอน ได้มังม่วงลายเติมนะทุกคนเอามักแตงไปแล้วหาเม็ดมังม่วงเพคนมาเนาะทุกคนเดี๋ยวาสำหรับคลิปนี้น้องโอ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพระทุกคนคนไล์ก็เสกก็ซัดก็ไทยตรงน้องมัจะหนาลังสารนะกะลี่กะลาลังสารนะเนาะอ่าอยากอยากบอกว่าจืดมากเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนบ๊ายบาย